เหตุการณ์การรวมตัวในวันกิยามะฮ์ในวันกิยามะฮ์อัลเลาะห์จะทรงรวบรวมสรรพสิ่งทั้งมวล หลังจากที่ฟื้นคืนชีพแล้วณทุ่งแห่งหนึ่ง เพื่อการพิพากษาระหว่างพวกเขา โดยพวกเขาเหล่านั้นจะอยู่ในสภาพเปลือยกาย และไม่ขลิบปลายอวัยวะเพศ ในวันนั้นดวงอาทิตย์จะเข้ามาอยู่ใกล้กับศีรษะมนุษย์ จนมนุษย์นั้นมีเหงื่อไหลท่วมสูง บรรดามนุษย์จะมีเหงื่อไหลออกมาตามสภาพการปฏิบัติตนที่พวกเขาได้กระทำมา จากอันมิกดาดบินอันอัสวัด รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ฉันเคยฟังท่านรอซูลซอลลัลลอ ฮูอะลัยฮีวาสลัมกล่าวว่า ในวันกิยามะห์นั้น ดวงอาทิตย์จะถูกนำมาใกล้กับสรรพสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งใกล้กับตัวพวกเขาแค่หนึ่งช่วงระยะทาง ในวันนั้นเหงื่อของมนุษย์จะไหลออกมาตามการงานที่เขาได้ปฏิบัติ จนกระทั่งบางคนจะมีเหงื่อไหลถึงตาตุ่ม บางคนก็มีเหงื่อไหลท่วมถึงหัวเข่า บางคนก็มีเหงื่อไหลท่วมถึงบั้นเอวทั้งสอง บางคนก็มีเหงื่อท่วมมิดปิดปากของเขา ท่านรอซูลซอลลัลลอ ฮูอะลัยฮีวาสลัมชี้นิ้วที่ปากของท่าน บันทึกโดยมุสลิม หมายเลขฮะดิษ 2864 มวลมนุษย์จะไปอยู่ณแห่งใดในวันที่แผ่นดิน และแผ่นฟ้าที่จะถูกเปลี่ยน จากเซาบานรอดิยัลลอฮูอันฮู เมาลาทาสผู้รับใช้ของท่านรอซูลซอลลัลลอฮูอะลัยฮีวาสลัมเล่าว่า ครั้งหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่กับท่านรอซูลซอลลัลลอฮูอะลัยฮีวาสลัมอยู่ ปรากฏว่ามีปราชญ์ชาวยิวมาขอพบท่านรอซูลซอลลัลลอฮูอะลัยฮีวาสลัม และเขาได้ซักถามท่านรอซูลซอลลัลลอฮูอะลัยฮีวาสลัม เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ซึ่งมีบางตอนเขาได้ถามท่านว่า มวลมนุษย์จะไปอยู่ณแห่งใดในวันที่แผ่นดิน และแผ่นฟ้าที่เราอยู่ปัจจุบัน จะถูกเปลี่ยนเป็นแผ่นดินและแผ่นฟ้าใหม่ ท่านรอซูลซอลลัลลอฮูอะลัยฮีวาสลัมตอบว่า พวกเขาจะอยู่ในความมืด ใกล้กับสะพาน ข้ามนรก บางกระแสรายงานว่าพวกเขาจะอยู่บนสะพาน บันทึกโดยมุสลิมหมายเลขหะดิษ 315 บุคคลใดที่จะถูกนำมารวมตัวกันในวันกิยามะฮ์จากอัลกุรอาน ซูเราะห์อันวากิอะห์อายะที่ 49-50 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด แท้จริงชนรุ่นก่อนๆและชนรุ่นหลังๆนั้น จะถูกรวบรวมไว้จนสู่วันอันเป็นที่รู้กัน วันกิยามะฮ์จากอัลกุรอาน ซูเราะห์มารยัมอายะที่ 93-95 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า ไม่มีผู้ใดในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน เว้นแต่เขาจะมายังพระผู้ทรงกรุณาปราณี ในฐานะบ่าวคนหนึ่ง แน่นอนที่สุด พระองค์ทรงรอบรู้ถึงพวกเขา และทรงนับพวกเขาอย่างถี่ถ้วนไว้แล้ว และทุกคนในพวกเขาจะมายังพระองค์ในวันกิยามะฮ์อย่างโดดเดี่ยว จากอัลกุรอาน ซูเราะห์อันกะฟี อายะที่ 47 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า และจงรำลึกวันที่เราให้เทือกเขาเคลื่อนย้ายไป และเจ้าจะเห็นแผ่นดินราบเรียบ และเราจะชุมนุมพวกเขา ดังนั้นเราจะไม่ปล่อยให้พวกเขาสักคนหนึ่ง ได้รอดพ้นไปเลย ลักษณะของแผ่นดินที่ชุมนุม จากอัลกุรอาน ซูเราะห์อิบรอฮีมอายะที่ 48 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า วันที่แผ่นดินจะถูกเปลี่ยนเป็นอื่นจากแผ่นดินนี้ และชั้นฟ้าทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน พวกเขาจะปรากฏตัวต่อหน้าอัลเลาะห์ผู้ทรงเอกะผู้ทรงอำนาจเกรียงไกร จากท่านซะบินซะอีดรอดิยัลลอฮูอันฮูกล่าวว่า ท่านรอซูลซอลลัลลอ ฮูอะลัยฮีวะซัลลัมกล่าวไว้ความว่า ในวันกียามะห์มนุษย์ทั้งหลายจะมารวมตัวกัน ณแผ่นดินที่มีสีขาวอมชมพู คล้ายกับแผ่นขนมปังที่ทำจากแป้งบริสุทธิ์ แผ่นดินที่ว่านี้จะไม่มีหลักเขตของผู้ใดสักคนเดียว บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 6521 มุสลิมหมายเลข 2790 และสำนวนรายงานนี้เป็นของท่าน ลักษณะของการชุมนุมของสรรพสิ่ง ในวันปรโลก จากท่านหญิงอาอีชะ รอดิยัลลอฮูอันฮากล่าวว่า ท่านรอซูลซอลลัลลอ ฮูอะลัยฮีวะซัลลัมกล่าวไว้ความว่า ในวันกียามะห์มนุษย์จะมารวมตัวกันในสภาพเดินเท้าเปล่า โดยอวัยวะเพศมิได้ขลิบแต่อย่างใด ฉันจึงถามท่านรอซูลว่า โอ้ท่านรอซูล แล้วบรรดาหญิงชายก็จะมองเห็นซึ่งกันและกันหรือไม่ ท่านตอบว่า โอ้อาอิชะ สถานการณ์เช่นนั้น มันแสนสาหัสเกินกว่าที่พวกเขาจะมองซึ่งกันและกัน บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 6527 มุสลิมหมายเลข 2859 และสำนวนรายงานนี้เป็นของท่าน บรรดาผู้ศรัทธาจะถูกนำมารวมตัวเป็นกลุ่มๆ อย่างมีเกียรติ จากอัลกุรอาน ซูเราะห์มันรยัมอายะที่ 85 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า วันที่เราจะรวมบรรดาผู้ยำเกรง มาชุมนุมต่อหน้าพระผู้ทรงกรุณา เป็นกลุ่มๆ บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา จะถูกนำมารวมตัวในสภาพที่ ตาบอด หูตึง ปากใบ้ กระหายน้ำ ตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้าย จากนั้นพวกเขาจะถูกจับ และถูกลากลงนรกพร้อมๆกัน จากอัลกุรอาน ซูเราะห์อันอิสรออายะที่ 97-98 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า และเราจะชุมนุมพวกเขา ในวันกียามะห์ถูกลากคว่ำหน้า ในสภาพตาบอด เป็นใบ้ และหูหนวก ที่พำนักของพวกเขาคือนรกยาฮันนัม ทุกครั้งที่มันมอด เราได้เพิ่มการเผาไหม้ให้ลุกโชนขึ้นอีกแก่พวกเขา นั่นคือการตอบแทนแก่พวกเขา โดยแน่นอน พวกเขาปฏิเสธศรัทธาต่อโองการทั้งหลายของเรา จากอัลกุรอาน ซูเราะห์มันรยัมอายะที่ 86 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า และเราจะไล่ต้อน บรรดาผู้ที่มีความผิดเหล่าผู้ปฏิเสธศรัทธา สู่นรกยาฮันนัม อย่างผู้ที่กระหายน้ำเป็นฝูงๆ จากอัลกุรอาน ซูเราะห์ตอฮา อายะที่ 102 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า วันที่สังจะถูกเป่า และในวันนั้น เราจะต้อนนักโทษผู้ปฏิเสธทั้งหลาย ในสภาพที่สีตาและสีผิวเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงิน อันเนื่องจากความโกลาหล จากอัลกุรอาน ซูเราะห์ฟุซิลัตอายะที่ 19 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า และจงรำลึกถึงวันหนึ่ง ซึ่งเหล่าศัตรูของอัลเลาะห์จะถูกชุมนุม เพื่อเข้าสู่ไฟนรก โดยพวกเขาจะถูกจัดเป็นระลอกระลอก จากอัลกุรอาน ซูเราะห์อัสซอฟฟาส อายะที่ 22 ถึง 23 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า จงรวบรวมบรรดาผู้อธรรม และบรรดาสหายของพวกเขา และสิ่งที่พวกเขาเคารพสักการะอื่นจากอัลเลาะห์ด้วย แล้วจงนำทางให้พวกเขาไปสู่ทางแห่งนรก จากท่านอนัสรอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า มีชายคนหนึ่งมาถามท่านรอซูลซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่า โอ้ท่านรอซูลซอลลัลลอฮุอะลัยฮิ วะซัลลัม ในวันกิยามะห์นั้น พวกปฏิเสธศรัทธาจะถูกนำมารวมตัว โดยพวกเขาต้องเดินด้วยใบหน้าได้อย่างไร ท่านรอซูลตอบว่า พระองค์ผู้ที่ให้พวกเขาอยู่บนโลกนี้ สามารถเดินด้วยเท้า จะไม่ทรงสามารถทำให้พวกเขา เดินด้วยใบหน้าในวันกิยามะห์ได้กระนั้นหรือ บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 4760 มุสลิมหมายเลข 2806 และสำนวนรายงานเป็นของท่าน อัลเลาะห์จะทรงนำมวลสรรพสัตว์ทุกชนิดมารวมตัวกัน ทั้งสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลี้ยง สัตว์ดุร้าย นกกาต่างๆ จากนั้นจะมีการคืนความยุติธรรมระหว่างพวกมัน เช่นแพะที่ไร้เขา กับแพะที่มีเขา เคยชนกันจนตัวที่ไร้เขาบาดเจ็บ พระองค์ก็จะทรงสวมเขาให้ตัวที่ไม่มีเขา ให้มันขวิดตัวที่มีเขากลับคืน เมื่อการตัดสินระหว่างสรรพสัตว์สิ้นสุด อัลเลาะห์จะทรงสั่งพวกมันให้เป็นดิน จากอัลกุรอาน ซูเราะห์อันอันอาม อายะที่ 38 อัลเลาะห์ได้ตรัสไว้ความว่า และไม่มีสัตว์ใดๆในแผ่นดิน และไม่มีสัตว์ปีกใดๆ ที่บินด้วยสองปีกของมัน นอกจากประหนึ่งเป็นประชาชาติเยี่ยงพวกเจ้านั่นเอง เรามิได้ให้บกพร่องแต่อย่างใดในการบันทึก แล้วพวกเขาจะถูกต้อนให้ไปชุมนุมอย่างพระผู้อภิบาลของพวกเขา